มุกดา นรินทร์รักษ์เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นักแสดงและนางแบบสาวชาวไทย เริ่มต้นประกวดในเวที Miss Teen Thailand สองพันสิบเอ็ด และได้รับตำแหน่งชนะเลิศ นอกจากการเดินแบบมุกมุกดา ยังมีความสามารถในการเต้นและเข้าร่วมการประกวดเต้นรายการ To Be Number One Idol สองพันสิบสอง Dance Team หลังจากนั้นเธอได้มีโอกาสร่วมเดินแบบในงานโตเกียวรันเวย์ สองพันสิบสาม และถ่ายแบบในนิตยสารเรของประเทศญี่ปุ่น จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มุก มุกดา นรินทร์รักษ์ ได้เซ็นสัญญานักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี และได้มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกคือขมิ้นกับปูน ในบทปารมี แสดงคู่กับอาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ และได้รับบทนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องมัสยา รับบทมัสยาประกบคู่กับมิกทองระยาค่ะ มุกดา นรินทร์รักษ์ เป็นน้องสาวคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องทั้งหมด ห้า คน มุกมุกดาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก คุยและปรึกษาปัญหากันได้ทุกเรื่อง เพราะเชื่อว่าไม่มีใครให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดเท่ากับครอบครัวแล้วล่ะค่ะมุกดาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารเชิงกลยุทธ์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ